สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการทำความเย็นในห้องขุดเหมืองบิทคอยน์โดยที่ไม่ใช้แอร์กันครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องนะครับที่เราจะเอาความเย็นส่งเข้าไปในห้องขุดบิทคอยน์ เริ่มต้นด้วยเราจะต้องทำ ปากแต่นะครับ ปรับแต่งปากแต่เพื่อที่จะให้ลมนั้นน่ะมันเข้าไปในห้องบิทคอยน์ได้ง่ายๆนะครับ ปากแต่นี่ก็ทำยากนะครับเนื่องจากว่าสั้นไปยาวไปนี่มีผลต่อเสียงนะครับ เสียงมันจะดังเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็มาเก็บขอบ เพื่อที่จะ นำ เครื่องทำความเย็นนั้นประกบเข้าไปกับห้อง นะครับ เมื่อประกบเสร็จแล้วเราก็ต้องยาแนวนะครับอันนี้ต้องยาให้ดีอย่าให้ลมรั่ว อย่าให้แมลงเข้าได้นะครับ เราต้องเก็บขอบเก็บงานให้เนียบหน่อย ตัวเครื่องของไอตัวแอร์ตัวเนี้ยบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย มันเนื่องจากมันถังน้ำหรือขนาดถาดน้ำมัน เก็บน้ำได้น้อยเกินไปนะครับเราเลยจำเป็นต้องใช้ถังช่วยเพิ่ม ควบคุมการทำงานด้วย ชุด control นะครับ ตัวนี้เป็น magnetic และ overload นะฮะทำหน้าที่ตัดต่อกระแสไฟฟ้า ป้องกันกระแสไฟฟ้ารั่วลัดวงจรนะครับ ไม่มีไม่ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นอันตรายต่อมอเตอร์ เสร็จแล้วเรามาดูกันครับเสียงเป็นยังไงบ้าง ตัวเครื่องภายนอก สำหรับภายในนะครับเรามาดูกันเลยใกล้ๆหน้าพัดลมเนี่ยมันเท่าไหร่ฮะประมาณหนึ่งร้อยแปดเดซิเบลนะครับ ถ้าห่างออกมาแล้วไกลใจกลางห้องนี่จะเป็นยังไงนะฮะใกล้ๆเครื่องขุดก็ แปดสิบห้าเดซิเบล มาดูอุณหภูมิกันบ้างครับเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดองยี่สิบแปดองศานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันครับ เครื่องมัน จะทำอุณหภูมิได้เท่าไหร่ ใกล้ๆนี่ก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ นี่ใกล้เข้ามาอีกหน่อยนี่ยี่สิบหกองศาเลยนะฮะ ก็จะไปผสมผสานกับความร้อนภายในห้องขุดนะฮะ ก็จะทำให้ห้องขุดเราเย็นตัวลง อันนี้เสียงภายนอกที่ออกมาครับ อยู่ประมาณแปดสิบเดซิเบลนะฮะ อันนี้เป็น อุณหภูมิจากเครื่องนะฮะ ห้องร้อนของเราอยู่ที่ยี่สิบเก้านะฮะเป่าลมออกมาได้อยู่ที่ยี่สิบเก้านะฮะ ทีนี้ความชื้นนั้นจะเป็นอันตรายต่อเครื่องขุดของเราหรือเปล่า มาดูกันเลยครับ ตามทฤษฎีแล้วความชื้นสัมผัสในอากาศก็จะทำอันตรายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่เมื่อใช้ไปสักหนึ่งปีสองปี สภาพมันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยฮะอย่างที่เห็น คือมันไม่สามารถทำอันตรายต่ออุปกรณ์ภายในเครื่องขุดได้หรอกครับ เนื่องจากว่าเครื่องขุดมันมีอุณหภูมิความร้อนที่สูงมากเลยนะฮะ ความชื้นเข้าไม่ถึง สำหรับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ครับ ท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอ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 บพระคุณทุกท่านที่รับรับชมติดตาม ขอบคุณนะครับ ลาไปก่อนครับ